สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยอีสานนะคะ จะพามาทำ แกงมัสมั่นสับปะรดนะคะ เพราะว่าหลายๆสูตรนะคะที่ทำกับมันฝรั่งใส่หัวหอมนะคะ ทานบ่อยๆก็จะเลี่ยนนะคะ แต่ว่าเวลาทำใส่กับสับปะรดนะคะ จะไม่เลี่ยนนะคะ แล้วก็ไม่เบื่อด้วยนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ง่ายมากนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะมีเนื้อนะคะ เป็นเนื้อสัน ต้นขาหน้านะคะ จะมีติด เอ็นนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 300 กรัมนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปึกนะคะ น้ำตาลปึก ที่เป็นก้อนๆนี้นะคะ แล้วก็มาบุบๆนิดหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ จะใช้น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลปี๊บนะคะ รสชาติจะหวานกลมกล่อมนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ มีเกลือนิดหน่อย ที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็กะทินะคะ กะทิยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็สับปะรดของเราประมาณครึ่งลูกนะคะ ครึ่งลูกออกเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะ ไม่ต้องหวานมากนะคะ อมเปรี้ยวหวานจะอร่อยนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้จริงๆนะคะ ก็คือน้ำพริกแกงมัสมั่นนั่นเองนะคะ วันนี้จะไม่ใส่เผ็ดนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบเผ็ดเท่าไหร่ ถ้าใส่เผ็ดก็ ถ้าชอบเผ็ดนะคะ คือใส่2ช้อนโต๊ะไปเลยนะคะ อันนี้จะประมาณ1ช้อนโต๊ะกว่าๆนะคะ จะรสชาติพอดีพอดีนะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำเลยค่ะ ค่ะอันดับแรกเรามาผัด เครื่องเทศเราก่อนนะคะ ผัดให้หอมๆก่อนนะคะ กับเนื้อของเรานะคะ ทีนี้นะพริกแกงนะคะ พริกแกงมัสมั่นนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่2ไปเลยนะคะ 2ช้อนโต๊ะ แล้วแต่นะคะ แล้วแต่จะทำนะคะ เราไม่บังคับกันนะคะ จะออกเผ็ดออกอะไรก็ว่า ก็แล้วแต่นะคะ ตามใจชอบนะคะ เดี๋ยวผัดพริกแกงเรานิดนึงแล้วก็ใส่เนื้อลงไปนะคะ ค่ะ พอเราผัดพริกแกงให้หอมแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ใส่เนื้อลงไปผัดต่อนะคะ ผัดไปสัก5นาทีนะคะ ช่วงที่ผัดนะคะ ใช้ไฟขนาดกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ผ่านไป3นาทีนะคะ ลืมบอกไปนะคะ เนื้อเราไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มากนะคะ เพราะว่าจะสุกยากหรือว่าเปื่อยยากนะคะ ก็พอเท่ากับ สับปะรดของเรานะคะ ก็คือพอเราตักกินพอคำนะคะ ค่ะ ผัดไป5นาทีนะคะ สังเกตไหมคะ น้ำจากเนื้อแล้วก็กะทินะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ เนื้อเราก็เริ่ม สุกด้านนอกนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเทกะทิใส่นะคะ ตุ๋นต่อนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเทกะทิใส่เลยนะคะ การทำมัสมั่นนะคะไม่ต้องใส่กะทิเยอะนะคะก็คือหมายถึง อย่าใส่เกินนะคะเพราะว่า มัสมั่นที่จะอร่อยนะคะต้องน้ำคลุกคลิกนะคะคือตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะให้คลุกคลิกไปเลยนะคะ ท่วมเนื้อนิดนึงนะคะเพราะว่าเราต้องใส่ผักแล้วก็ตุ๋นต่อไปอีกนะคะประมาณ ถ้าเนื้อชิ้นเล็กๆนะคะประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะคะ ทีนี้เราก็ปิดฝานะคะปิดฝาตุ๋นเนื้อไป สักพักนะคะ ค่ะตุ๋นไปประมาณ30นาทีนะคะเนื้อเราก็สุกนะคะแต่ยังไม่เปื่อยดีนะคะทีนี้เราก็ มาปรุงเครื่องนะคะก็ใส่น้ำตาลลงไปนะคะง่ายๆเลยนะคะใส่น้ำตาลไปเลยนะคะประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะหรือใครชอบหวานก็เพิ่มได้นะคะ ทีนี้ก็จะใส่เกลือนะคะจะใส่น้ำปลาแทนก็ได้นะคะ แต่ว่าของเราใช้เกลือนะคะรสชาติจะกลมกล่อมกลิ่นไม่ฉุนน้ำปลานะคะถ้าใครชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลานะคะ ใส่ไปนะคะประมาณ1ช้อนชานะคะ โอเคทีนี้เราก็ใส่สับปะรดลงไปเลยค่ะ นะคะแล้วก็ ตุ๋นต่อไปสักครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็มาชิมกันนะคะ ใช้ไฟกลางนะคะปิดฝา นี่ ลองทำดูนะคะรสนี้นะคะอร่อยมากๆค่ะแล้วไม่เลี่ยนนะคะแล้วทานง่ายนะคะ ไม่ว่าฝรั่งหรือไทยหรือชาวต่างชาติ อื่นๆนะคะ บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะไม่เลี่ยนลองทำดูนะคะมัสมั่นโอเคเราตุ๋นต่อไปสักครึ่งชั่วโมงนะคะเรามาดูกันค่ะ ผ่านไป20นาทีนะคะ โอ้แกงของเรานะคะหอมมากค่ะหอมกลิ่น สับปะรดนะคะแล้วก็เครื่องเทศของแกงมัสมั่นนะคะหอมมากเลยเดี๋ยวชิมรสชาตินะคะ รสชาติเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็ กลมกล่อมหวานนิดๆจากน้ำตาลปึกนะคะหรือน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลทรายนะคะ สูตรนี้นะคะ ของเราจะไม่มีน้ำมะขามเปียกนะคะเพราะว่าเปรี้ยวจากสับปะรดอยู่แล้วนะคะ รสชาติจะออกหวานนิดนึงนะคะแล้วก็เปรี้ยวจากสับปะรดโดยไม่ต้องปรุงอะไรนะคะอย่างที่เห็นนะคะก็จะออกมาแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆนะคะลองทำดูนะคะ ลองทำดูนะคะชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครัวไทยอีสานด้วยนะคะ ค่ะออกมาแบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบสีเหลืองก็ใส่ขมิ้นได้นะคะเพิ่มสีสันให้น่าทาน สวัสดีค่ะ